ผมมาคนเดียว ก็ไม่มีใครไหน บ้านก็ไม่มี เพราะว่าหิวข้าวหิวอะไร จะไปลองกินอะไรที่ไหน ไม่มีตอนนั้น ทุกวันนี้ผมก็อยู่ในวัดเนี่ย ก็ฝาดไม้เนี่ยไปตามเรื่อยๆ จะไปตายไหนผมก็ยังไม่รู้กันวันข้างหน้า
คนไร้ที่พึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นด้วยสภาพปัญหาของครอบครัวปัญหาความเครียดอยู่บ้านก็ไม่ได้อาจจะเรื่องว่าครอบครัวยากจนด้วยเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทุกๆอย่างพอเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเขาไม่มีที่จะปรึกษาก็จำเป็นต้องออกจากครอบครัว ซึ่งศูนย์จะมีหน้าที่ในการที่จะดูแล5กลุ่มเป้าหมายจะมีอีกกลุ่มคนยากจนกลุ่มคนเร่ร่อนกลุ่มผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์กลุ่มผู้พ้นโทษแล้วก็ผู้ป่วยเอดส์ซึ่งศูนย์คุ้มครองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องลงไปดู
ในความไร้ที่พึ่งของคนทุกคนมันมีปมมันมีอะไรซ่อนอยู่ถ้าทุกคนให้โอกาสคนในชุมชนให้โอกาสหน่วยงานให้โอกาสคิดว่าคนไร้ที่พึ่งอะค่ะน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่เราฟื้นฟูได้แล้วเขาก็จะกลับมาอยู่ในสังคมได้
ผมว่าดีครับ ก็เขาช่วยผมก็ไปซื้อข้าวซื้อปลากิน ดีมากๆครับ
ถ้าใครพบเห็นผู้ที่ประสบปัญหาอยู่ในสภาวะยากลำบากสามารถที่จะโทรศัพท์ปรึกษาศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหรือติดต่อ 1300 สามารถที่จะประสานผ่านทางท้องถิ่นในสังคมของเราเนี่ยยังอาจจะมีอีกมุมมองของชีวิตคนในสังคมอาจจะมองไม่เห็นถ้าทุกคนเนี่ยหยิบยื่นความ มีน้ำใจหรือพูดคุยกับเขาบ้างเขาก็จะสามารถอยู่ในชุมชนได้ค่ะ